ทีนี้ทางฝ่ายจัดเองก็เดินหน้าลุยเลยนะครับในการปราบปรามเรื่องของตั๋วผีนะฮะคุณผู้ชมฮะโดยที่จะเตรียมร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับส่งสายสืบโดยในรายการนี้ตนเองไม่ได้รู้สึกกดดันมากนะแม้ว่าทีมคู่แข่งจะอันดับโลกดีกว่าก็ตามนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่การเปิดขายบัตร Kings Cup ในระบบออฟไลน์กันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็ปรากฏว่าได้มีแฟนฟุตบอลเนี่ยไปต่อคิวซื้อกันแบบล้นหลามเลยนะครับไปกันตั้งแต่เช้ามืดนะครับที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าได้กระแสการตอบรับที่ดีอย่างมากเลยนะครับการไปจัดที่เชียงใหม่ในสองครั้งติดตรงนี้เนี่ยแต่หลังจากที่ได้บัตรกันมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีคนหัวหมอนะครับมาโพสต์เอาตั๋วเนี่ยมาปล่อยต่อนะครับปรากฏว่าไปขึ้นราคาเพิ่มเป็นสิบเท่านะครับจากเดิมเนี่ยขายอยู่ร้อยบาทไปเพิ่มเป็นขายใบละพันบาทนะครับแล้วก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยบวกไปเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอ้โหถือว่าเขาเรียกว่าเล่นซะหวังผลเรื่องของกำไรแบบหน้ามืดตามัวเลยนะฮะก็มีแฟนฟุตบอลนะครับที่ใจรักจริงๆนะครับที่ไม่ได้บัตรเนี่ยยอมที่จะเสียเงินจำนวนนี้นะครับเพื่อที่จะซื้อตั๋วแล้วก็ได้เข้าไปชมในสนามก็ถือว่าก็ต้องจำใจนะครับเพราะว่าบางคนนี่ก็ใจรักจริงแต่ว่าต่อคิวไม่ทันนั่นเองนะครับงานนี้เองนะครับก็โดนแฟนฟุตบอลเนี่ยร้องเรียนนะครับฝ่ายจัดเองก็โดนบ่นยับเลยนะครับเพราะกลายเป็นว่าบัตรเนี่ยไม่ถึงมือคนที่อยากดูกันจริงๆนะครับแถมโดนกดราคาแบบนี้มันก็ไม่ไหวจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะล่าสุดเองทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้แจ้งกับบรรดาแฟนฟุตบอลนะครับว่าหากมีการกระทำเช่นนี้เนี่ยสามารถร้องเรียนได้กับกรมการค้าภายในหรือว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับโดยผู้แจ้งเบาะแสเนี่ยจะได้รับสินบนนำจับร้อยละยี่สิบห้าของค่าปรับด้วยนะครับเช่นหากโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยผู้แจ้งเบาะแสจะได้รับเงินส่วนแบ่ง สองพันห้าร้อย บาทด้วยนะโดยที่ต้องเตรียมหลักฐานได้แก่ข้อความที่พูดคุยกันการแจ้งราคาทางกล่องข้อความนะครับรวมถึงบัญชีธนาคารของคนขายด้วยนะครับเพื่อความสะดวกต่อการนำจับนะครับอีกทั้งการจำหน่ายสินค้าและบริการผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือออนไลน์เนี่ยหากร้านค้าไม่ปิดป้ายราคานะฮะก็จะมีโทษปรับเช่นเดียวกันนะครับปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับทีนี้ทางฝ่ายจัดเองก็เดินหน้าลุยเลยนะครับในการปราบปรามเรื่องของตั๋วผีนะฮะคุณผู้ชมฮะโดยที่จะเตรียมร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับส่งสายสืบไปตระเวนรอบๆสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีในวันแข่งขันด้วยนะครับก็เพื่อไม่ให้กลุ่มพ่อค้าขายตั๋วผีเนี่ยก่อความเดือดร้อนนั่นเองนะครับก็ถือว่าสร้างความเดือดร้อนทุกทัวร์นาเมนต์ทุกทุกแมตช์จริงๆนะครับในยามที่ฟุตบอลไทย fever แบบนี้นะครับสำหรับเรื่องของตั๋วผีแต่ก็ถือว่าปราบยากเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผู้ซื้อเองก็ยอมจำใจที่จะจ่ายก็ถือว่ามันก็ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยจะไปจับเขาเองก็อาจจะ หาข้อกฎหมายมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับที่จะไปรวบบรรดาพวกขายตั๋วผีทั้งหลายนะครับทีนี้มันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเลยครับถ้าหากอยากจะดูจริงๆเขาอาจจะยอมจ่ายก็ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า มันก็สร้างความรำคาญเดือดร้อนให้กับแฟนฟุตบอลจริงๆครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยากจะดูจริงๆแต่กำลังทรัพย์มันไม่มีนะครับที่จะไปจ่ายหลักพันเพราะว่าจริงๆแล้วบัตรมันขายแค่ร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับมันก็กลายเป็นเรื่องที่สร้างความเดือดร้อนให้กับแฟนฟุตบอลที่ใจรักนะครับคุณผู้ชมก็หวังว่าจะมีมาตรการอะไรที่มันเข้มงวดมากกว่านี้นะครับในการที่จะปราบปรามเรื่องของตั๋วผีนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะไปกันที่อีกประเด็นนึงครับไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับโดยมาโน่เองได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับถึงเรื่องของความกดดันแล้วก็เรื่องของเป้าหมายที่หวังไปถึงการเป็นแชมป์นั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงการร่วมงานกับมาซาดะอิชิด้วยนะครับที่มานั่งเป็นประธานเทคนิคนั่นเองนะครับโดยทางมาโน่ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมของทีมบอกว่าจากการฝึกซ้อมผู้เล่นทุกคนก็มีความกระตือรือร้นดีนะโดยในช่วงสามวันที่ผ่านมาทางอิชิเองก็ได้มาดูการฝึกซ้อมนะครับในฐานะประธานเทคนิคนะได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็ปรึกษาหารือกันตลอดนะครับโดยในรายการนี้ตนเองไม่ได้รู้สึกกดดันมากนะแม้ว่าทีมคู่แข่งจะอันดับโลกดีกว่าก็ตามนะครับเพราะมองว่าเป็นการสร้างมูลค่ารายการคิงส์คัพให้มากขึ้นไปอีกนะซึ่งได้ต่อยอดสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็เอเชียนคัพที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับส่วนการขาดหายไปของชนาธิปเองเนี่ยมาโน่บอกว่าก็ส่งผลต่อทีมชาติเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นผู้เล่นที่พิสูจน์ทุกอย่างมาหมดแล้วในระดับเอเชียนะครับตอนนี้ก็โชว์ฟอร์มดีกับ บี จี ปทุมอยู่ด้วยนะครับแต่นี่ก็เป็นเวทีพิสูจน์แข้งหน้าใหม่ที่จะมาทดแทนได้นะครับก่อนหน้านี้เองก็ไม่มีชนาธิปในรายการอาเซียนคัพซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีมาแล้วนะครับซึ่งนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของมาโน่ในเรื่องของความพร้อมและก็การร่วมงานกับอิชิอินะฮะก็รอติดตามนะครับในศึก Kings Cup คนนี้นะสำหรับโค้ชมาโน่ที่แว่วๆกันว่าถ้าไม่ได้แชมป์ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวกุนซือก็เป็นไปได้เหมือนกันครับก็รอติดตามรอดูผลงานกันนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ